สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับอ่ะเดี๋ยวนี้มาพามาประกอบเครื่องนะครับฟิตชุดบนใหม่นะครับจากเดิมเป็นห้าสิบสามมานะครับแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับส่วนที่ สึกหรอไปนะครับอะไรส่วนที่ชำรุดนะครับมาดูกันว่าผมทำอะไรไปให้บ้านนะครับ คันนี้นะครับหมดไปพันกลางๆนะครับรวมค่าแรงรวมอะไรหมดเลยนะครับก็จะมีผมเปลี่ยนเป็นโซ่โรลินแท้หนึ่งเส้น สะพานโซ่แต่งนะครับหนึ่งตัวน้ำมันเครื่องหนึ่งกระปุกยังไม่ได้มา แล้วก็มีประเก็นฝา ที่ทำการ modify ใหม่นะครับลูกค้าไม่มีมานี่แถมให้ แล้วก็เสื้อสูบนะครับจากเดิมห้าสิบสามมาก็ ขวานใหม่นะครับขวานเปลี่ยนใหม่เป็นลูก ห้าสิบสามจุดห้า นะลูกเชียร์เหมือนเดิมนะครับผม นี่ อ่าลื่นๆนะครับไม่ฟิตนะ อ่า เดี๋ยวลูกค้าออกจากร้านไปซัดเลยบางทีเราไม่รู้ด้วย นะครับอ่าแคมก็เป็นแคมทางร้านเหมือนเดิมนะครับที่ลูกค้าใส่ไว้นะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็มีฝา ฝาเนี่ยทำเปลี่ยนหลอดนะครับน้ำมันเครื่องแห้งมาเปลี่ยนหลอด ทั้งคู่นะครับเพราะว่าหลอดหลวมมานะครับแล้วก็ปาดบาร์ใหม่ปาดบาร์วาล์วใหม่ทั้งคู่เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ อ่าเปลี่ยนวาล์วใหม่แล้วก็กึ่งล้างหน้าไล่เบานะครับนี่ พอร์ตก็ไม่ได้ยุ่งอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับที่ทำให้ไป ดิ้งๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับคันเร่งตึงๆมือนะครับเซตนี้
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ครับก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับผม อ่าการประกอบชุดฝาเนี่ยผมประกอบไปแล้วนะผมไม่ได้สอนนะครับเพราะว่าผมเคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อนะครับ เรื่องการเรียงแบบลูกสูบเนี่ยผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับเข้าไปดูคลิปได้นะครับอ่ะ มา น้ำมันเครื่องนะครับจะลงเข้าไปใน ปลอกสูบกันเลยนะครับ น้ำมันเครื่องจะเป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับข้างในเมจิกที่ผม ฉีดมาอะไรต่างๆไว้ไม่ได้เอาออกไม่เป็นไร อ่านี่ครับรูปไม่ทั่วเลยนะครับ อ่า ต่อไปก็ใส่ลูกสูบเข้าไป ผมจะใส่ไว้ในเสื้ออย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าไปนะครับ
เอาไว้บ่ทันพอเอิ้นเอาควักเอาจ้า พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
มันจะใส่ง่ายนะครับถ้าเราใส่ที่นี่ก่อนนะครับเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ
หอมแดงกระเทียมจ้า
ต่อไปจะมีบุชเสาเสื้อนะครับสองตัวมีประเก็นตีนด้วยนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นประเก็นตัวเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยน
ขายบ่ฮอดจอดเอาไปเอิ้นเอาควักเอา ซื้อบ่ทันได้เอาไว้บ่ทันพอเอิ้นเอาควักเอาจ้า
อ่าประมาณนี้นะครับ
พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมจ้า
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็ใช้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ใส่เข้าไปที่สลักลูกสูบกระโปรงลูกสูบนะครับ ปลายก้านสูบนะครับ ยกก้านขึ้นนะครับ ให้สลักตรงแล้วก็ใส่สลักเข้าไปเลย สลักลูกสูบ อ่าไหนใส่เข้าไป แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกสลัก ประมาณนี้นะครับร้อยโซ่ลิ้นผ่านเข้ามาเลย โดนฝาซะละ ตัวนี้ใส่สะพาน ไหน ดันลูกสูบเข้าไป หมุนให้ลูกสูบขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็มาดูด้านหน้าครับ อ่าประมาณนี้เลยครับผม ลูกสูบก็จะขึ้นมา หากระดาษสะอาดหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับผ้าสะอาดกระดาษทิชชู่นะครับ ซับน้ำมันเครื่องนะครับที่อยู่หัวลูกสูบ น้ำมันเครื่องที่ใช้ประกอบเครื่องต้องเป็นน้ำมันเครื่องใหม่เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่แค่ ยกโซ่ขึ้น ใส่แค่น็อตประปาเข้าไป แล้วขันน็อตล็อกเลยนะครับเพราะว่าเราใส่สะพานตัวยาวแล้ว โอเค มานี้ อ่าต่อไปเดี๋ยวต้องประกอบฝาสูบนะครับ ประกอบไม่ยากนะครับประกอบเครื่องแต่เราต้องเข้าใจว่า ประกอบยังไงดูมาร์กยังไงนะครับเช็ครายละเอียดต่างๆ ขั้นตอนยากมันอยู่ที่การเซตอะไรนะครับ เพราะว่ารถเดิมรถแต่งมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นรถเดิมมันก็ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากหรอกนะครับ อ่ะ ต่อไปเราดูที่ฝาสูบ ฝาสูบนะครับ ก็ทำการใส่บุชนะครับ บุชสองตัว บุชฝา อ่า กินฝา เดี๋ยวต้องทากาวนะครับ ทากาวแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยเลยครับ ผมจะทาประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็จะใส่ไปที่ฝาเลย ประมาณนี้ครับ อ่า ก็ประกบไปเลยนะครับ ตอนนี้เบ้าฝาผมเซต ซี ซี เซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เหมาะกับสเปคที่ผมใช้ อ่า ประกบเข้าไปเลย คราวนี้ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็วมากนะครับ เพราะว่า ไปใช้งานไปโรงเรียนประจำ แต่ก็ความเร็วจะไม่หนีจากเดิมไปไหนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ทำที่นี่ก็ความเร็วค่อนข้างอยู่คงที่นะครับ ผมก็ ไล่ให้เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ขันน็อตฝาได้เลยนะครับ ผมใช้ประแจธรรมดาขันนะครับ ขันตึงๆมือทุกตัว อ่ะพอแล้วก็ใส่น็อตข้างเสื้อ โอเคครับ อ่าตัวนี้ผมป่อนที่สิบห้านิวตันนะครับ เสร็จแล้วครับ ย้ำดูน็อตต่างๆของเราด้วยนะครับว่าขันแน่นหรือยัง โอเคนะครับ ต่อไปก็ใส่เฟืองโซลาริน ไม่ดับ เรียบร้อยครับไฟดับนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู mark ก่อน ถอดกล้องก่อนโอเค mark นะครับนี่ อุ้ยไฟทำไมปิดเองวะ แบตจะหมดแล้ว อ่าเนี่ยครับ mark ก็ ขีดเส้นผ่ากลางนี่นะครับเห็นไหม อ่าก็จะตรงกับหน้าของฝาตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อตรงแล้วก็มาดู mark ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม mark ที่เป็นขีดเส้นขีดอยู่นี่นะครับอ่า ต้องตรงกับติ่งที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่มีติ่งแหลมๆนะครับตรงกันโอเคถือว่า mark ตรงก็ขันน็อตได้เลยนะครับ โอเคครับมืดหน่อยนะครับพอดีไฟดับนะครับ ไฟดับไฟดับ ตอนนี้ผมจะใช้บล็อกลมยิงนะครับ จับเฟืองไว้ด้วย อ๋อนะครับยิงแค่นี้พอ อ่า ตรงแล้วนะครับต่อไปเราก็จะตั้งวาล์วนะครับ แจตั้งวาล์วมา ทีเล็ก โอ้ยเหี้ยร้อนเลย ตอนนี้ผมจะตั้งวาล์วไปที่ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์จุดแปดแล้วกันอ่ะ ศูนย์จุดแปดทั้งคู่นะครับ ศูนย์จุดแปดทับศูนย์จุดแปด ตั้งไว้ชิดนิดนึง เดี๋ยวดูอาการอีกทีนะว่าจะตั้งห่างออกมา ขอดูอาการก่อน โอเค ไม่รู้ว่าน็อตตัวนี้จะยันไหมนะครับ โผล่ยาวมาเยอะโอเค ประมาณนี้นะครับ เช็คดูระยะห่างวาล์วอีกรอบ โอเค เลยนะครับ อ่ะยาฝาข้อวาล์วผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ปกติผมจะทากาวนิดนึง รอบนี้ยังไม่ทาครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้แกะออกแกะเข้าไล่ตั้งวาล์วอยู่ คันหนึ่งแกะไม่ต่ำกว่าสามรอบสี่รอบอะ จะติดเครื่องให้ฟังครับ ครับเสร็จแล้วครับติดเครื่องนะครับ ก็ ห้าสามจุดห้า ชักเดิมนะครับ อัพขึ้น ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ฟิตเครื่องใหม่นะท่อนบนนะครับ ก็มีเสียงดังนะครับที่คลัตช์กับข้อนะครับ ที่ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าไม่ทำนะครับ ลูกค้าว่างมไม่ถึงนะครับ ก็ทำชุดหัวให้นะครับ ชุดหัวเงียบมากนะครับ แต่ว่าเสียงฝั่งคลัตช์นี่ดังมากเลยนะครับ ตัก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 ถ้าเสียงแคมจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับเนี่ย เสียงแคมจะแยกกันเลย มีสองเสียงนะครับเห็นไหม จะแยกกันนะครับ เบิ้ลเยอะไม่ได้ครับเพิ่งฟิตใหม่ run-in สักหน่อยนะครับ ถ้าทำชุดคลัตช์ด้วยเงียบกว่านี้เลยเงียบมากนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่คันเร่งเนี่ยตึงมือดีแน่นอนเดี๋ยวรอ remap ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างอัฐวาซาบิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ